สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่องการสรัญญานะคะ หรือว่า Channel by การเก่านั่นเองเนาะ ก็เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> แอดมินป่วยนะคะ ในรอบสองเดือนนี่คือเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ ในรอบสองเดือนเลยค่ะเพื่อนๆ คือเดือนที่แล้วก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ แล้วก็เดือนนี้ค่ะ เพิ่งจะหายได้สัก สองสาม วันนี้แหละ ก็เป็นไข้หวัดใหญ่อีกเหมือนกัน ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดที่แอดมินเป็นเนี่ย คุณหมอบอกว่ายาฉีดเนี่ยขาดทั่วประเทศเลย ไม่มียาฉีดนะคะ ก็ใครที่ เป็นก็รักษาสุขภาพกันด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่ยังไม่เป็นแนะนำให้รีบไปฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัด แล้วก็ไข้หวัดใหม่ เอ่อ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่กันด้วยค่ะ มันทรมานมากๆ ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวกันแล้วนะคะ อ่ะ แอดมิน อ่า ลองศึกษามาหลายครั้งละเกี่ยวกับเงินเทอร์โบ อ่า ใครรู้จักกันบ้างคะ มีหลายๆคนนะคะ สอบถามแอดมินมาว่า แอดมิน ทำไมไม่ทำเรื่องเงินเทอร์โบกันบ้างแอดมินก็เลยลองไปค้นหาข้อมูลว่าเขาเป็นแอปพลิเคชันที่ไว้ใจได้ไหม เพราะตอนนี้เขาสามารถ ใช้งานบนแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ เขามีสาขา มี มีความน่าเชื่อถือไหม เป็นสมาชิกของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญกฎหมายรับรองไหม จดทะเบียนอะไรอย่างไร วันนี้ค่ะ confirm ได้เลยว่าเงินเทอร์โบนี่ถูกกฎหมายแน่นอน และที่สำคัญนะคะ เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของเมืองไทยแคปิตอลด้วย อ่ะ จะน่ากลัวอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเงินเทอร์โบเนี่ยตอนนี้เขาน่ากลัวแบบไหน และที่สำคัญนะคะ เขาเข้าใจแล้วก็เข้าถึงคนรากหญ้าเหมือนกับเมืองไทยแคปิตอลเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะลองกู้เงิน เงินเทอร์โบดู ไปเลยดีกว่าค่ะ บริษัทเงินเทอร์โบนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เข้าเป็นสมาชิกของธนาคารแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด และหลักเกณฑ์ทุกอย่างก็คือได้มาตรฐานทุกอย่างนะคะ และที่สำคัญนะคะ น่ากลัวก็คือทุกอย่างมาเหมือนเมืองไทยแคปิตอลหมดเลย มีสินเชื่อจะนำจำนำทะเบียนรถค่ะ สินเชื่อโฉนดที่ดินนะคะ แล้วก็สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะคะ รวมไปถึง สินเชื่อส่วนบุคคล อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาก็มาแรงเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็มีสาขาตอนนี้สาขาเริ่มทยอยทยอยเปิด น่าจะเรียกว่าใกล้ใกล้จะครบทั่วประเทศแล้วล่ะ คงอีกไม่นานคงจะครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ แต่ตอนนี้ยังมีไม่ทั่วถึงนะคะ แต่สัญญาว่าอีกไม่นานมาถึงแน่นอนค่ะ ใครที่เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ ข้อดีของเขาคือเหมือนเมืองไทยแคปิตอล เหมือนทุกอย่างจริงๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นกู้ง่าย ไม่เช็คเครดิตบูโรค่ะ ที่สำคัญนะคะ ได้ทุกอาชีพไม่ต้องมีคนค้ำค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่พิเศษนั่นก็คือเลยถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าชั้นดีเนี่ยสามารถเพิ่มวงเงินได้เรื่อยๆค่ะ และที่สำคัญมีสาขาให้เลือกมากมาย ตอนนี้สาขายังมีไม่ถึงอย่างเช่นภาคเหนือจะมีถึงสูงสุดอยู่ที่สุโขทัยแล้วก็ที่พิษณุโลกนะคะ ยังไม่มาถึงทางเชียงรายเชียงใหม่ ยังยังยังไม่มาถึงนะคะ แต่ว่าอีกไม่นานนี้ทางเงินเทอร์โบเขาก็จะเปิดให้ทั่วประเทศเลยค่ะอ่ะแต่ว่าใครยังอยากรู้ว่าแล้วมันจะกู้ได้อะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีความพิเศษยังไงค่ะ อ่ะเพื่อนๆ search ไปที่ Google เลยค่ะ เงินเทอร์โบนะคะ นี่ อ่ะเลือกตรงนี้นะคะ จะเป็นเว็บไซต์ของเขาเลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เงินเทอร์โบ นะคะ นี่ตัวนี้เลยอ่ะ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เงินเทอร์โบนะคะ นี่เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ประกาศบริษัทเงินเทอร์โบจำกัดนะคะ จะดำเนินการจดทะเบียนแปรสภาพเป็นทรัพย์ เออเป็นบริษัทมหาชน ขออภัยค่ะ เป็นบริษัทมหาชน ว้าว เขากำลังจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะ เป็นระดับมหาชนนะคะ นี่ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจ น่าเชื่อถือได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเขาก็จะมีค่ะ สินเชื่อไฟแนนซ์รถยนต์ สินเชื่อจำนำรถยนต์ สินเชื่อโฉนดที่ดินนะคะ แล้วก็ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีนะ คล้ายๆแบบเป็น เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น Pay Later นั่นแหละ ก็ สินเชื่อที่เราน่าสนใจตอนนี้ก็คือสินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์ นะคะ ดอกเบี้ยไม่ได้แพงค่ะ เท่ากับเมืองไทยแคปิตอลเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้ทุกอาชีพค่ะ นี่สินเชื่อ สินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์ นะคะ ไม่ต้องมีหลักประกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องมีคนค้ำประกันเราด้วยค่ะ ก็อนุมัติง่าย อ่า อนุมัติอาจจะไม่ได้ไม่เยอะมากนะคะ ขั้นแรกเหมือนเมืองไทยแคปิตอลนั่นแหละ อันนี้ก็คือรายละเอียดการสมัครนะคะ เพื่อนๆดูก่อนเนาะว่า อยากจะสมัครต้องมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างค่ะ เช่นอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็เอกสารอะไรก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ เพื่อนๆนำบัตรประชาชนตัวจริงนะ ไปที่สาขาเขาได้เลย เพื่อนๆอยากรู้ว่าสาขาเขาอยู่ที่ไหนบ้าง เขาก็มีให้ดูในเว็บไซต์เขาเลยนะว่าสาขาที่ใกล้เคียงมีอะไรกันบ้างนะคะ อนุมัติเร็วมากค่ะ แล้วก็อาจจะอนุมัติมาอันนี้เห็นไหม อันนี้คือผังทุกอย่างนะคะว่า ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดขาดผิดนัดชำระจ่ายผิดนัดชำระงวดที่แรกก็จะเสียอยู่ที่ ห้าสิบ บาท งวดที่สองก็คือ หนึ่งร้อย บาท สอง สองนัดติดอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ดอกเบี้ยก็เป็นเหมือนลดต้นลดดอกด้วยแหละเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ยไม่แพงเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดและอยู่ภายใต้ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย มาแรงนะ ตอนนี้มาแรงนะ ตอนก่อนหน้านั้นก็คือเขายังมีสาขาไม่เยอะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆเขามีแอปพลิเคชันให้เข้าไปดาวน์โหลดกันแล้วด้วยใน App Store แล้วก็ Play Store นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือตารางอ่านรายละเอียดเขานะคะ เพื่อนๆอยากจะลองสมัครดูเพื่อนๆอ่านรายละเอียดก่อน ถามว่าสมัครบนนี้ไหมไม่ค่ะ เพื่อนๆสมัครเนี่ย เพื่อนๆอ่านรายละเอียดดูรายละเอียดในเว็บไซต์เขา แล้วก็ไปสมัครที่สาขาค่ะ คล้าย บอกแล้วไงว่าทุกอย่างเหมือนอ่าเมืองไทยแคปิตอลทุกๆอย่างเลยที่สำคัญสำนักงานใหญ่เขาก็มีชัดเจนนะคะที่ติวานนท์นะคะ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มีการแชท การแชทเนี้ยมันจะเป็นแชทเหมือนกับแชทกับ เอ่อมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะ มันเหมือนเป็นอ่าเป็นแชทเอ่อระบบอัตโนมัติค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นที่เอ่อเป็น เป็นบริษัทที่ถูกกฎหมายค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องมีการโอนค่าทำนงธรรมเนียมโอนนู่นนี่นั่นก่อนไหมไม่มีค่ะ ไม่มีเลยไม่ต้องโอนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เหมือนเมืองไทยแคปิตอลเลยเพื่อนๆลองนึกนึกถึงเมืองไทยแคปิตอลแล้วก็มีสาขาให้เราแบบนั้นแหละ อันนี้ก็คือไปลองดูนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันกว่าดีกว่าค่ะว่าถ้าเกิดเราดาวน์โหลดในแอปพลิเคชัน App Store และ Play Store หน้าตาจะเป็นแบบไหน เข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะคะ ใครมี App Store Play Store ก็เข้าไปเลือกกัน แล้วก็นี่ค่ะ search คำว่าเงินเทอร์โบ นี่ตัวนี้เลยค่ะ เป็นเงินเทอร์โบ ตัวสีชมพูน้ำเงินนี่แหละ เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็ไปลงทะเบียนของแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็มันก็จะมีรายละเอียดคล้ายๆกับในเว็บไซต์ให้อ่านเมื่อกี้แหละ ลองอ่านแล้วก็ลองโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ดูนะคะ ที่สำคัญเอกสารไม่ยุ่งยากเลยอนุมัติง่ายมาก ไม่เช็คเครดิตบูโรนะคะทำสัญญาให้ดี เขาเรียกว่า จ่ายให้ตรงผ่อนให้ดีรับรองว่าได้เพิ่มเรื่อยๆนะคะไม่ต้องไปหยิบยืมใครเลยเวลาเงินขาดมือก็เงินเทอร์โบได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณเงินเทอร์โบค่ะที่ให้ความรู้กับเราแล้วก็ใครที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้ค่ะสาขาที่ใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยจะมีสาขาทั่วประเทศกันเลยทีเดียวค่ะใครสงสัยอะไรลองสอบถามมาใต้คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวแอดมินจะตอบให้นะคะช่วงนี้แอดมินก็ไม่ค่อยสบายนั่นแหละเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะที่สำคัญนะคะฝากช่องอีการรีวิวด้วยเดี๋ยวจะไปรีวิวอะไรให้ดูเนี่ยแอดมินฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจด้วยค่ะแล้วก็เพจค่ะยังเป็นชื่ออ่า Channel by การหรือว่าการสรัญญานั่นแหละเข้าไปติดตามเพจให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรข้อสงสัยถามไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยวแอดมินจะสอบถามทางเงินเทอร์โบให้แล้วเดี๋ยวจะไปตอบคำถามให้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ตาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น